สวัสดีครับเราจะมาทำล้างมือ
เดี๋ยวจะมาสอนล้างมือนะคะ
โอเคค่ะ อุปกรณ์เรามีเตรียมอะไรบ้างคะ
ฟองสบู่น้ำผ้าเช็ดมือ
โอเคค่ะ เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลย
อย่างที่หนึ่งเราต้องกดสบู่ใส่มือนะคะ
ฟอกสบู่ ยี่สิบวิ ไปนับกันเลย
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen,
เอ๊ะ
eighteen, twenty,
ได้จี
nineteen, twenty.
twenty อ่าแล้วเราก็ล้างมือค่ะล้างแบบไหน
เอ๊ะ
มากเลยนะคะทางเมื่อกี้อ่าล้างมือลงไปในน้ำสะอาด
อ้าวมีฟองสบู่อยู่เนี้ยครับ
อย่าลืมถูที่แขนด้วยนะคะอืม
ถึงเป็นฟองอันสีขาวอีกแล
ฟอ้งฟองสบู่ลงไปผสมกับน้ำครับ
ว
น้ำก็จะขุ่นละครับเราหยิบอ่าเช็ดมือให้สะอาดอ่าแบมือให้เพื่อนๆดูสิ
อ้าว
มากเพื่อนๆอย่าลืมล้างมือกันนะก่อนกินอาหาร บ๊ายบาย.